ทีมนี้ตกรอบแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณซีปลอบใจหน่อยคุณซีปลอบใจทีมนี้หน่อย
เย้ ขอโทษครับ ผมทำเต็มที่แล้วครับ
ให้อภัยไหมครับ อ๋อไม่ให้ อ๋อให้อภัยให้อภัยน่ารักมากนะฮะเรามาดู 25 ท่านที่เหลือบ้างสำหรับเกมต่อไปครับเรามาเข้าสู่เกมที่ 2 ครับเกมมีชื่อว่า A กับ B C เลือกอะไร
อุ้ย sound effect น่ารักมาก
ชอบมากนะฮะซาวมาให้ผมแล้วนะฮะ A กับ B C เลือกอะไรตอนนี้ทุกคนนะฮะมีป้าย A กับ B อยู่ในมือ ง่ายๆเลยเกมนี้คุณ C จะมี A กับ B อยู่ในมือเหมือนกัน เมื่อไหร่ที่ผมอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บ อ่าน choice A แล้วอ่าน choice B ผมจะนับ 3 2 1 ให้คุณชูป้าย ค้างเอาไว้นะชูป้ายค้างเอาไว้ ซึ่งทั้ง 25 ท่านยกพร้อมกันคุณซีก็ต้องยกพร้อมกันด้วย
ฮะ ได้เลย
โดยที่คุณซีจะไม่หันหน้าไปทางคุณครับคุณซีจะหันหลัง และให้คุณซีเลือก กับตัวเองก่อน
โอเค
หลังจากนั้นพอทุกคนยกจนนิ่งแล้วผมจะให้คุณซีหันมาแล้วดูว่าใครผ่านเข้าสู่รอบต่อไปบ้าง ใครที่ไม่ตรงกับคุณซีตกรอบทันที
อ่า
เราจะมีทีมงานเข้าไปเก็บป้าย A B ของคุณ โอเคนะฮะเข้าใจกติกานี้ไหมครับ
เข้าใจครับผม
เข้าใจนะฮะเข้าใจนะทุกท่านเข้าใจนะเรามาลองเดาใจคุณซีกันดูบ้าง
ชื่อเกมว่าอะไรนะ
ชื่อเกมว่า A กับ B C เลือกอะไร
A กับ B เลือกอะไร เอาไม่ได้เลือก C หรอ อยากเป็นคนที่ถูกเลือก
โอ้โห แค่นี้เนี่ยเขาก็เลือกพวกคุณไม่ไหวแล้วคุณซีแหม อ่ะพร้อมนะครับคุณซีครับ
ครับ ผมต้องหันด้วยเหรอไม่ต้องหันก็ได้มั้ย
คุณต้องหันด้วย
อ่ะได้
คุณเลือก A กับ B ไว้พอเมื่อไหร่ที่ผมอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บ choice A choice B เสร็จปุ๊บให้คุณชูขึ้นมาหลังจากผมพูดว่า3 2 1คุณชูขึ้นมา
อ่าได้ ได้
พร้อมๆกันนะ มาเริ่มที่ข้อแรกครับ คำถามถามว่า วิธีดูแลหุ่นของเฮีย เมื่อมีช่วงเวลาว่างจากการทำงาน คุณซีจะเลือกอะไร ระหว่าง A ออกทริป B ฟิตเนสโอ้โห อันนี้เอาเฉลยเลยไหมอันนี้เฉลยเลยไหมข้อนี้ง่ายเกินป่ะ ง่ายยากป่ะอันนี้ยากเหรออันนี้ยากใช่ไหมยากยากถ้าคุณตอบแบบพลิกล็อกตกรอบทั้งทีมบอกเลยอ่ะถ้าคุณดันออกไปอันนึงตกรอบทั้งทีมพร้อมไหมคุณซี อ๋อ โอ้โหคุณ up story ทุกวัน
ไม่ได้แก้
อะไรนะฮะ อ๋ออยากรู้ว่าแกล้งไม่แกล้งเอาละ เรามาดูกัน
ครับผม
คุณซีหันหลังครับ ทุกคนพร้อมนะ A คือออกทริป B คือฟิตเนสนะ หลังจาก3 2 1ปุ๊บยกพร้อมกันนะ3 2 1ยกครับ คุณซียกกันนะคุณซียกกันนะ คุณซีครับ หันมาให้ทุกคนได้ดูครับว่าคุณเลือกอะไร
เอาจริงๆนะเอาจริงๆผมความรู้สึกตอนนี้เลือก A เอาเกมจบแล้วเหรอไวมาก
อันนี้คือความจริงเขาบอกว่าจากใจเขานะตอนนี้เขาอยากเที่ยว
ไม่คือเรามีเวลาว่างแล้วเราได้ไปเที่ยวมาพอไปเที่ยวเสร็จเราก็เล่นฟิตเนสที่ออกทริปก็ได้
อ๋อ
ออกทริปไปมันก็มีฟิตเนสไง
เป็นยังไงล่ะอ้าว
เกมมันจบไวไปใช่ไหม
ก่อนหน้านี้คุณเคยฟ้องผมว่าซนๆแกล้งคุณ แต่ตอนนี้คุณกำลังแกล้งพวกเขาอยู่
แต่จริงๆผมเรื่องนี้จริงๆ
แต่ในใจเขาตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะเลือกออกทริปนะแต่ถ้าสมมติว่าคุณออกทริปเนี่ยเขาออกจากเกมหมดเลยนะ
เอาคลิปก็เล่นฟิตเนสได้ เอาเล่นเล่นต่อเลย
เล่นตอบ อ่ะงั้นเท่ากับว่าคุณจะตอบว่า
บีครับบีฟิตเนสครับ
B นะฮะโอเคฟิตเนสนะครับเข้ารอบหมดเลย เกือบแล้วผมบอกแล้วเกือบแล้วคนเนี้ยคาดหวังอะไรก็ไม่ได้หรอก เขาพลิกล็อกตลอดมาที่ข้อ2ครับ เรามาดูที่ข้อนี้ ฟังโจทย์ให้ดีนะฮะ ถ้าจะต้องพาแฟนคลับไปเที่ยว C จะพาไปเที่ยวที่ไหน A ภาคเหนือ B ภาคใต้ครับ อะไรนะฮะ ถ้าคุณซีต้องพาแฟน
พาแฟนคลับไปเที่ยว
อ๋อถ้าคุณซีต้องพาแฟนคลับไปเที่ยว
ใช่ ครับ
คุณจะไปภาคเหนือ กับภาคใต้ คุณจะเลือกอะไรพร้อมนะครับทุกคนพร้อมนะพร้อมนะ3เดี๋ยวคุณซีหันหลังก่อนนะฮะซีหันหลังนะ3 2 1มาครับ อุ้ยเสียงแตกเสียงแตกคุณซีเลือกกันนะคุณซีเลือกกันนะเดี๋ยวให้คุณซีหันไปดูนะครับว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะชูสูงสูงชูสูงสูงชูค้างเอาไว้สูงสูงฮะ ชูไว้สูงนะฮะ3 2 1คุณซีเชิญครับ เลือกไปภาคเหนือครับใครภาคเหนือมาเลย ภาคเหนือให้อยู่ต่อส่วนภาคใต้ต้องขออภัยนะฮะคุณตกรอบนะฮะ นี่เพิ่งข้อที่2นะฮะเรามีอีกหลายข้อมากไหนตอนนี้ใครเหลืออยู่บ้างยกมือหน่อย ใครเหลืออยู่บ้างยกมือหน่อยไม่เยอะไม่เอ้ยยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่มาต่อที่ข้อที่3ครับข้อนี้ ก็ผมว่าข้อนี้สนุก คำถามถามว่า ถ้าวันนี้คุณซีเหนื่อยมากๆกลับไปบ้าน คุณซี จะเลือกอะไร ระหว่าง A กระโดดลงเตียง กับ B กระโดดลงน้ำ
มันอยากถ้าอยากทั้งสองอย่าง
อ้าวคุณก็ตอบ C เลย
น้ำอะไรอ่ะ
สระว่ายน้ำA กระโดดลงเตียง B กระโดดลงสระว่ายน้ำ อะไรฮะเมื่อกี้อะไรฮะ พร้อมนะฮะ
โอเค
อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะฮะ พร้อมนะครับ3 2 1ชูครับ เอาละ เอาละชูสูงสูงถ้าเราผิดเราจะได้ผิดแบบแหกโค้งไปเลยชูสูงสูงไม่ต้องอาย พร้อมนะครับคุณซีพร้อมนะ3
พร้อมครับ
2 1คุณซีครับ เออ
ทุกคนเลยเหรอ
ไม่ฮะเลือกผิดอยู่3ท่าน
เดียว
มีคนเลือกว่าคุณซีกระโดดลงน้ำครับ
จริงๆก็อยากกระโดดลงน้ำแต่ที่บ้านไม่มีสระ
โอ้โห
อ๋อ
เดี๋ยวคุณก็มีนะฮะเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเก็บเนื้อสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่คุณซี
ใช่ครับผม
เดี๋ยวคุณมีสาวว่ายน้ำแน่นอน เอาล่ะเมื่อกี้ผิดไป3คนตอนนี้ยังเหลือยังเกินครึ่งนะยังเกินครึ่งนะเรามาต่อข้อที่4ครับ คำถามนี้เป็นคำถามสำคัญเช่นเดียวกัน ผมว่าทุกคนรู้ด้วย ถ้าเฮียมีแฟน เฮีย มักจะเป็นนิสัยแบบไหน ระหว่าง A
อืม
ขี้อ้อน B ขี้หึง
แต่เขาก็รู้หมดเลยว่าเราเป็นคนแบบไหน
ผมว่าทุกคนตอนนี้ทุกคนรู้ผมว่าทุกคนรู้ A ขี้อ้อน B ขี้หึงพร้อมนะครับ พร้อมนะ3 2 1ชูครับ อุ้ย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 ชูสูงสูงนะฮะชูสูงสูงนะฮะชูสูงสูงนะฮะยังกลางได้นะได้นะได้นะโอเค เห็นชัดมีเสียงแตกเล็กน้อยคุณซีพร้อม พร้อมนะ3 2 1มาครับ
แสดง
เอาล่ะ
เฮ้ยทำไป มันจะถูกไหมอ่ะ
ผมต้องพูดเลยว่าคดีพลิกครับ คดีพลิกเลย คุณซีเลือกเป็นขี้หึงถูกไหมฮะ
เออเจ๊เหอะ
เท่ากับว่ามีใครชูบีอยู่มีคนเดียวเลย มีท่านเดียวเลยผ่านเข้าสู่รอบเลย อ้าว
เป็นคนอ้อนไม่เก่งฮะอ้อนไม่เก่ง
เอาละฮะ
อ้อนไม่เก่งเลยจริง
เอาล่ะตอนนี้เหลือเพียงท่านเดียว เชิญครับ